เอามาลองดู Frigg กันก่อนนะครับเอ่อ Frigg เป็น Frigg เป็นหนึ่งตัวละครคอน้ำแข็งเนาะนะครับคอน้ำแข็งคืออะไรคือคือพูดง่ายๆว่าเขาพูดง่ายๆเขาเขาเป็นหนึ่งตัวละครที่เอาเราเอามาใช้ในการทำทีมธาตุน้ำแข็ง เวลาเราจัดทีมน้ำแข็งเนี่ยส่วนใหญ่เราเรามักจะต้องใส่ Frigg เข้าไปด้วยหนึ่งหนึ่งตัวนะครับอ่ะทำไมนะครับเพราะว่าอันนี้นะครับเรื่องของ passive เขาเลยเนาะนะครับ passive อันนี้มันจะคล้ายๆกับของ Nemesis แต่ว่าชื่อเขาจะเปลี่ยนไปจากคำว่า Volt Resonance ใช่ไหมมันจะเปลี่ยนมาเป็นคำว่า Frozen Domain นะครับเอ่อ skill อันนี้คืออะไรก็คือเวลาที่ตัวของ Frigg เนี่ยเขาใช้ตัวของ skill อาวุธใช่ไหมนะครับตัวของ skill อาวุธเอ่อที่มันมีชื่อว่า Fimbulvetr เนี่ยอะไรเนี่ยสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะสร้างวงน้ำแข็งขึ้นมานะครับวงเป็นเป็นพื้นน้ำแข็งขึ้นมาเนาะนะครับมีระยะเวลาในการคงอยู่อยู่ที่ ยี่สิบห้า วินาทีก็นานพอใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เวลาที่ตัวละครอะไรก็ตามที่เป็นอาวุธประเภทน้ำแข็งใช่ไหมครับยืนอยู่ในวงเนี้ยนะครับเล่นอะไรก็ได้เล่นเมอร์ริวก็ได้เล่นซือบาสะก็ได้เล่นตัวของ Frigg ก็ได้จะเล่นโคโค่มายืน fill ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมเขาจะได้ในส่วนของ เอ ที เค ธาตุน้ำแข็ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับและอีกทั้งไฮไลท์เลยคือได้ Shatter อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับตัวละครที่แม่งเจาะเกราะไม่ค่อยดี ก็จะกลายเป็นว่าเจาะเกราะดีขึ้นด้วยการมาด้วยการเล่นตัวของ Frigg เนาะนะครับแต่ว่าย้ำว่าเป็นแค่ตัวละครน้ำแข็งเท่านั้นนะครับเอาไปใส่ไปเอาไปแบบว่า buff เอ้ยเอาไปเล่นกับคิงเอาอะไรนะให้เพิ่มค่า Shatter ให้คิงได้ไหมอะไรอะไรนี้ไม่ได้นะครับเอาแค่ว่าได้แค่ว่าเฉพาะเออตัวละครน้ำแข็งเนาะนะครับ อ่าอันนี้คือจุดเด่นของตัว Frigg เลย ซึ่งมีตั้งแต่กลุ่มดาวศูนย์แล้ว เพราะงั้นจริงๆแล้วสามารถแบบว่าเล่นเขาเล่นอะไร Frigg เป็นตัวละครที่แบบว่าแค่มี ซี ศูนย์ ก็เก่งมากๆแล้วอ่ะเหมือนซาเมียเอ้ยไม่ใช่เหมือนซาเมียเหมือนเหมือนเนเมซิสเลยนะครับเนเมซิสเองก็ ซี ศูนย์ ก็เก่งมากๆแล้วเช่นกันนะครับมาดูค่าสถานะของ Frigg กันละกันนะครับเอ่อค่า Shatter ของ Frigg อยู่ที่ แปดนะครับแล้วก็ค่าชาร์จอยู่ที่ แปด จริงๆแล้วดู balance เนาะนะครับดูบาค่อนข้าง balance เลย ในแง่ของชาร์จเนี่ยถือว่าโอเคเออค่าค่าชาร์จนี่ดูดีมากนะครับแต่ค่า Shatter ส่วนตัวผมมองว่ามันน้อยไปหน่อยเออนะครับมันแค่ แปด เองอ่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะได้ buff จากตรงนี้เนาะนะครับเห็นปะมันจะได้ buff จากตัวของค่า Shatter บอกเออยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ ก็ หนึ่ง ในสี่ หนึ่ง ใน สี่ ของ แปด เท่าไหร่ทุกคนได้มาอีก สอง ก็คือประมาณ สิบ นั่นแหละ โดยภาพรวมแล้วตัวของ Frigg ก็เจาะเกราะด้วยตัวเองได้ดีปานกลางนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมผมก็จะแนะนำว่าจริงๆแล้วเราหาตัวเจาะเกราะมาเพิ่มจะดูดีกว่าเออเล่นเล่นแค่ตัว Frigg คนเดียวมามาใช้เจาะเกราะนี่ลำบากไปนิดนึง ผมแนะนำว่าหาตัวละครเจาะเกราะเพิ่มน่าจะดูดีกว่าเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยคุยในเรื่องของการจัดทีมดีกว่านะครับอ่ะทีนี้คำถามต่อมาก็คืออ่ะแล้วถ้าสมมติว่าอ่ะผมเพิ่งเปิดเนเมซิสไปอ่ะพี่ใช่ไหมผมเพิ่งเปิดเนเมซิสไปแต่ว่า แต่ว่าเออผมก็อยากเล่นน้ำแข็งเหมือนกันอ่ะแล้วทีนี้ผมต้องผมต้องเปิด Frigg อีกเหรอเพชรผมไม่พอนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเพชรไม่พอไม่เป็นไรเลยนะครับเพราะว่าเรามีตัวของ O Top Up นะครับผม หยอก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 ไม่เป็นไรหมายถึงว่าจริงๆแล้วไม่ต้องเปิด Frigg ตอนนี้ก็ได้ มันมีคอน้ำแข็งอีกคนนึงนะครับมันมีคอน้ำแข็งอีกคนนึงคือซากิอ่าซากิก็เหมือนกันเป็นคอน้ำแข็งเหมือนกันเห็นป่ะมันมีเรื่องของ Ice Resonance เหมือนกันนะครับเวลาที่เขาใช้อาวุธประเภทน้ำแข็ง สอง ชิ้นใช่ไหมครับเขาจะได้ในส่วนของ เอ ที เค ที่เป็นธาตุน้ำแข็งอันนี้ได้ทั้งทีมนะครับเพิ่มตึเออเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย เพราะงั้นจริงๆแล้วไม่ไม่มี Frigg ก็ยังไม่มี Frigg ในการเล่นกับทีมน้ำแข็งก็ยังไม่เป็นไรก็เก็บเก็บเพชรไปก่อน แล้วเดี๋ยวเรารอตัวซากิมาเล่นก็ได้นะครับมันก็เป็นตัวคอน้ำแข็งได้ดีเช่นเดียวกันอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าถ้าใครบอกว่ารีบมากๆก็อย่าลืม over top up นะครับผม ถามความเห็นส่วนตัวชอบตัวไหน Frigg กับซากิ prefer ตัวไหนเหรอ เออ prefer ทั้งคู่อะ <laughs> เล่นทั้งคู่แล้วดีชิบหายเลยอะเออมันไม่เอาจริงๆคือแบบว่าเล่นทั้งคู่คือดีมากๆเลยเพราะว่าเพราะว่า Frigg เพราะว่า passive สองอันเนี้ยไม่ทับกันเออมัน Frozen มันเป็นชื่อชื่อมันคือ Frozen Domain อะแล้วก็ของตัว ของตัวอันนี้คืออันนี้คือตอบแบบคนรวยนะเออตอบแบบคนรวยคือชอบทั้งคู่เลยเออแล้วแล้วก็ตัวของตัวของเอ่ออะไรนะตัวตัวของซากิเองก็มีค่าในส่วนของมันก็บวกไอ้ตัวมันก็มีในส่วนของ resonance น้ำแข็งด้วยใช่ไหมครับบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และอีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่เมื่อกี้คุยกันใช่ป่ะว่าว่าตัว Frigg เองเขามีปัญหาเรื่องการ shatter เกราะใช่ป่ะเนี่ยเห็นป่ะว่าตัวซากิมันทดแทนตรงส่วนนี้ได้ เห็นไหมครับ เห็นป่ะว่าซากิมันทดแทนในส่วนนี้ได้ เพราะงั้นอันนี้เลยบอกไงว่าสองตัวละครนี้แม่งเล่นคู่กันและโคตรดีเออเราสามารถใช้ตัวของซากิในการเจาะเกราะมอนได้ แล้วก็เราใช้ตัว ดี พี เอส หลักเป็นตัวของของ Frigg ได้เช่นเดียวกัน แล้วเราได้ buff สองชั้นด้วยนะครับ ได้ buff ในส่วนของ Resonance น้ำแข็งด้วย แล้วก็ Frigg ด้วย เพราะงั้นจริงๆแล้ว combo นี้ดีมากๆ เออ ดีมากๆ อ่ะแต่ถ้าให้เลือกนะครับ ถ้าให้เลือกจริงๆเอ่อส่วนตัวผมอาจจะชอบ Frigg มากกว่านิดนึง ตรงที่เราได้ Shatter ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย มันช่วยในเรื่องของการเจาะเกราะได้นิดหน่อยนะครับ คือ เอ ที เค สิบ สิบห้า กับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะไม่ค่อยต่างหรอกนะครับสิบเอ่อสิบเอ่อสิบห้า กับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ของส่วนตัวของซากิเองเขาแจกเป็นส่วนของ resistance สี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งตรงนี้ไม่ได้ใช้หรอก หลักๆ แล้วเราใช้แค่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราใช้แค่ตรงนี้ เออ เพราะงั้นจริงๆแล้วตัวตัว Frigg จะดูดีกว่านิดหน่อย เออ จะดูดีกว่านิดหน่อย แต่สุดท้ายเราเล่นอะไรก็ได้ครับ เล่นอะไรก็ได้ นะจ๊ะ ตัว Frigg จะดีกว่านิดหน่อย อ่ะอีกข้อหนึ่งของ Frigg ที่ค่อนข้างดูดีนะครับ ไม่ใช่เรื่องของแค่การ buff ในส่วนนี้เนาะนะครับ อีกหนึ่งข้อที่ดูดีมากๆ คือตรงนี้ครับ Inside the Ice Fields ก็คือไอในภายใต้ skill ของตัวน้อง Frigg เนี่ยนะครับ เวลาเรา dodge เวลาเราใช้ตัวของ Frigg ใช่ไหมครับ dodge ในวงของ skill ของเขาเนี่ยเขาไม่เสีย stamina ในการ dodge ครับ เออ ซึ่งอันนี้ดีมากนะทุกคน แบบดีมากมากนะครับ มันไม่เห็นป่ะว่ามันเนี่ย dodge will not consume by by using Frigg weapon ก็คือไอ้ stamina จากการ dodge อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดู เกมนี้ปกติอ่ะมันจะมี stamina อยู่ สอง หลอดนะครับ หลอดแรกคือหลอดที่เราใช้ในการชาร์จโจมตีเนาะ หรือว่าเอ่อหรือว่าเอาก็คือหลอดสำหรับการปีนเขาอ่ะนะครับ เวลาทุกคนปีนเขามันจะมีหลอดขึ้นใช่ไหมนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยหลอดหลอดนี้เราใช้เนี่ย อย่างอย่างของซาเมียก็จะใช้หลอดนี้เป็นหลัก เห็นปะเพราะว่าซาเมียปกติแล้วเราเราปั่นกลางอากาศเยอะใช่ไหมเออซาเมียเขาจะใช้หลอดนี้เป็นหลักใช่ไหมครับ อ่ะทีนี้อย่างของตัวเนเมซิสเนี่ยเนเมซิสเขาจะไม่ได้ใช้หลอดนี้ครับเนเมซิสเขาใช้หลอดนี้ ลองสังเกตด้านขวาดูเห็นปะมันจะมีขึ้นมาสามหลอดเห็นไหม เนี่ยของเนเมซิสเขาจะใช้หลอดนี้ เพราะงั้นเวลาเราเล่นเวลาเราเล่น combo ตัวของซาเมียคู่กับตัวของเอ่อเนเมซิสเนี่ยหลักๆแล้วเราจะใช้บริหารสองสอง gauge นี้ไม่ให้มันไปไปคู่กันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติเราเราอาจจะเปิดด้วยตัวของเนเมซิสยิงสามที ใช่ปะแล้วเราต่อแล้วเราเอ่อกด skill หนึ่งก็ได้อะเรากด skill หนึ่งทิ้งไว้ใช่ไหมเราเราสลับเป็นซาเมีย dash หนึ่งทีแล้วก็วิ่งเข้าไปหามอนใช่ไหมครับแล้วก็หมุนกลางหมุนควงกลางอากาศจะสังเกตเห็นว่าด้านขวานะครับ stamina ของการ dodge มันจะรีกลับมาพอดีเห็นปะ อ่ะแล้วพอลงพื้นปุ๊บเราสลับเป็นตัวของ Nemesis dash ยิงต่อได้เลย แล้ว stamina ของไอตัวซาเมียก็จะค่อยๆรีกลับมาแล้วก็กระโดดมาแล้วก็ใช้งานต่อได้เลย อ่ะเห็นป่ะมันมันจะสามารถ manage อย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ เพราะงั้นการการที่การที่ตัวของ Frigg นั้นมันไม่กิน stamina นะครับ มันก็หมายความว่าอาวุธ ดี พี เอส อื่นๆ มันมี window ในการทำ damage เยอะขึ้น เพราะเขาไม่ค่อยเสีย เพราะเขาจะไม่ค่อยเสียในเรื่องของ stamina นั่นเอง เข้าใจความหมายใช่ไหมนะครับ เพราะ Frigg มันไม่ได้ใช้เรื่องของการ dodge ไง เพราะงั้นสุดท้ายแล้วเราก็จะมี stamina สองหลอดเลย ตั้งแต่การชาร์จโจมตีด้วย แล้วก็การ dodge หลบด้วย เออ เพราะงั้นมันเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับมันเป็นเรื่องที่ดีมากครับ อ่ะ ทีนี้กลุ่มดาวครับ อย่างที่บอกนะว่าน้อง Frigg เออไม่ใช่น้อง เออคุณเจ้แล้วกันนะ คุณเจ้ Frigg เนี่ยจริง ๆ แล้วดีตั้งแต่จริง ๆ แล้วคุณคุณเจ้เนี่ยดีตั้งแต่ตัวของอ่าดาวศูนย์แล้วนะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วหลัก ๆ แล้วเราใช้ตรงนี้ใช่ไหมครับ ที่เราคุยกันหลัก ๆ ที่เราอวย Frigg กันชิบหายวายป่วงเนี่ยเราอวยกันที่ตรงนี้ใช่ไหมเพราะงั้นจริง ๆ แล้วตรงเนี้ยเอ่อ ตัว Frigg เองดีตั้งแต่ศูนย์แล้วนะครับ แต่ว่ายิ่งเราเปิดในส่วนของกลุ่มดาวไปเรื่อยๆ Frigg จะเริ่มค่อยๆ เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับเอ่อผมแนะนำจะเป็นกลุ่มดาวสาม อ่ะนะครับกลุ่มดาว สาม ช่วยอะไรนะครับ กลุ่มดาว สาม ช่วยเวลาที่ว่าเวลาตัวละครน้ำแข็งอื่นๆ เวลาเขาใช้ discharge skill หรือว่า ulti นะครับ damage จะเพิ่มขึ้น damage ของ ulti ก้อนนั้นเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตาม stack Frostiness แล้ว Frostiness มาจากไหน มาจากกลุ่มดาวหนึ่งครับ กลุ่มดาวหนึ่งมันจะมีการเก็บ stack เอ่อที่เราเรียกกันว่า Frostiness ด้วย ใครเปิดคือคือเปิดกลุ่มดาว สาม มันก็ต้องเปิดกลุ่มดาวหนึ่งอยู่แล้วถูกไหมนะครับ เพราะงั้นไม่ต้องไม่ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับเอ่อ Frostiness มันเก็บยังไงนะครับ มันทำให้เวลาเรากด skill เอ่อของอาวุธของตัว Frigg เนี่ยที่มันทิ้งตัวของ field น้ำแข็งไว้ใช่ไหมนะครับ ถ้าเราเวลาเราทำ damage ภายใต้วงน้ำแข็งนั้นนะนะครับตีไปเรื่อยๆตีเอา damage น้ำแข็งตีไปเรื่อยๆ ตามมันจะค่อยๆเก็บ stack ไปเรื่อยๆนะครับเต็มสูงสุดที่ สิบ stack นะครับเอ่อแล้วก็พอเราพอเราเอ่อพอเราใช้งานถ้าเรามีกลุ่มดาว สาม ด้วยเนี่ยนะครับพอเรา stack เต็มปุ๊บใช่ไหมแล้วเรากด ulti นะครับไอตัว stack ตรงนี้มันจะมามาเป็นตัวคูณ damage ตรงนี้ให้เราเพิ่มเติมอ่ะโดยผลรวมมันก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับคูณเข้ากับ current frostiness บวกห้าเอ่อสำหรับกลุ่มดาวสาม Frostiness มันเต็มที่ สิบห้า ใช่ไหมครับ ก็เป็น สิบห้า บวก ห้า เป็น ยี่สิบ เนาะนะครับ ก็คือตรงนี้บวกเข้าไปหนึ่งเอ่อยี่สิบห้า คูณเท่าไหร่วะ คูณ ยี่สิบ อ่ะ เออ เท่าไหร่วะทุกคน สี่ร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ เยอะปะ โคตรเยอะเลยนะ คือตัวคูณเพิ่มจากเดิมทีแบบว่าเดิมทีประมาณปกติตัวละครหลาย ๆ ตัวมันจะประมาณ ร้อย ใช่ปะเออประมาณ ร้อย นิด ๆ อะไรเงี้ย แต่อันนี้จะคือตัวคูณที่ที่เพิ่มเข้ามามันจะเพิ่มขึ้นมาเป็น สี่ร้อยแหละคือคือเยอะมากนะทุกคน ตรงนี้มันคูณนะทุกคนไม่ใช่บวกเห็นปะมันคูณนะครับคือมันเยอะมากนะครับ เออแล้วก็อีกทีนึง Frigg มันจะไปแบบว่าโดดเด่นอีกทีนึงเลยคือกลุ่มดาวหกนะครับ ก็คือทำให้ในส่วนของ Frigg เนี่ยเขาสามารถ buff เอ ที เค น้ำแข็งเพิ่มขึ้นให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับของเดิมเรามีอีก สิบห้า ใช่ไหมแล้วก็บวกตรงนี้อีก ยี่สิบห้า เป็นเท่าไหร่ทุกคน สี่สิบเปอร์เซ็นต์เออคือเยอะเหมือนกันนะครับเยอะมากเลยเดิมทีเดิมเดิมทีเราเออเดิมทีเราทำ damage ได้ ห้าพัน บวกไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อ่ะบวกไปเป็น เจ็ดพัน เลยอ่ะก็คือเยอะมากนะครับมันค่อนข้างค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแต่ก็อย่างที่บอกเนาะว่าหลักๆแล้ว Frigg มันเก่งตั้งแต่กลุ่มดาวศูนย์นะครับที่เหลือมันคือมันคือกลุ่มดาวที่ยิ่งเราเพิ่มกลุ่มดาวให้ Frigg ไปเรื่อยๆมันก็จะยิ่งเก่งขึ้นนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่ากลุ่มดาวที่มันดูโดดเด่นอ่ะเป็น power spike ของเธอมันจะอยู่ที่กลุ่มดาวสามกับกลุ่มดาวหกนะครับก็ใครมีตังก็เอาให้ถึงแล้วกันนะครับยิ่งใครถึงหกนี่คือแบบว่าเป็นคอน้ำแข็งที่ดีมากๆเลยนะจ๊ะอ่ะต่อมาเป็นเป็น matrix ของ Frigg นะครับเอ่อเซตสองของ Frigg เนี่ยทำให้เวลาที่เราใส่เอ่อทำให้เราเวลาเวลาที่เราสลับอาวุธนะครับจากน้ำแข็งไปสู่น้ำแข็งอ่ะยกตัวอย่างเช่นเราเล่น Frigg คู่กับอะไรดีล่ะเราเล่น Frigg คู่กับเมอร์ริวแล้วกันอ่าเล่นคู่กันสองคน Frigg เมอร์ริวใช่ไหมเราสลับเป็นเราสลับอาวุธระหว่าง Frigg กับเมอร์ริวเนี่ยเราจะได้ เอ ที เค น้ำแข็งเพิ่มขึ้นตาม step เนาะนะครับก็เริ่มต้นที่ สิบห้า นะครับแล้วก็สูงสุดเวลาเราอัพ matrix จนเต็มเนี่ยนะครับก็จะสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับก็ก็ประมาณนึงก็ประมาณนึงเลยนะครับอีกเอ่ออีกข้อดีของตัวเซตสองนี่คืออาวุธเนี่ยมันไม่มัน fix แค่ว่ามันต้องเป็นอาวุธน้ำแข็งแต่มันไม่ได้ fix ว่าคนใส่ต้องเป็น Frigg เข้าใจความหมายใช่ไหมนะครับคือเราไม่จำเป็นว่าต้องเอา matrix อันนี้ให้ Frigg ก็ได้เราใส่อย่างอื่นก็ได้ใช่ไหมครับเพราะงั้นก็มันเลยมันเลยค่อนข้างโอเคในแง่ของเซตสองในแง่ของความหลากหลายเนาะนะครับอ่าเดิมถ้าสมมติเราไม่อยากเล่น Frigg แล้วเราจะไปเล่นคนอื่นอะไรเงี้ยเราก็สามารถโยนของน้อง Frigg ให้คนอื่นได้เช่นกันนะครับมันก็โอเคอ่ะแต่เซตสี่มันจะอาจจะโดนจำกัดนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเอ่อข้อบังคับของมันคือต้องใช้ตัวของ Frozen Domain ก็คือตัวของ skill skill ของอาวุธของน้องนั่นแหละนะครับก็คือมันมันบังคับเนาะนะครับแต่ว่าผลน่ะมันโอเคนะครับผลมันโอเคมากเลยก็คือในเรื่องของว่าถ้าสมมติว่าเอ่อ monster ที่อยู่ในในวงของ Frigg เนี่ยนะครับเขาจะโดน damage เพิ่มเติม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ของตัวละครของเรานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเยอะประมาณนึงเหมือนกันนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่า เอ ที เค ของน้ำแข็งเรา สี่พัน เอ้ยประมาณตอนนี้ทุกคนน่าจะอยู่ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน ใครวานหน่อยน่าจะประมาณ สี่พัน ใครไม่วานก็จะอยู่ประมาณ สองพัน สามพัน อะไรประมาณนี้ใช่ไหมอ่ะตีสัก สามพัน ละกัน สามพัน คูณกับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่าไหร่ทุกคน หนึ่งพันแปดร้อย ใช่ปะนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย นี้เป็น เอ โอ อี นะทุกคนนะครับเพราะว่ามันเป็นวง ulti ใช่ปะมันเป็นวงของ skill skill Frigg ใช่ปะมันซึ่งปกติเวลาเราเจอ monster ในเกมนี้หลักๆแล้วเราเจอ monster ที่เป็นมอนหมูซะเยอะใช่ไหมครับลง ลงหอคอยก็เจอมอนหมูเจอลงเออเวลาลงเดิน world ก็เจอมอนหมูใช่ไหมคือมันเจอแต่มอนหมูทั้งนั้นเลยลงจอยเออลงจอยอาจจะไม่ค่อยเจอมอนลงจอยมันเป็นพวกมันอะไรนะมันเป็นบอสซะเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะแต่ว่าแค่แค่เรารู้เฉยๆว่ามันเป็น เอ โอ อี นะครับทุกตัวคือเราจะโดน damage แบบว่า หนึ่งพันแปดร้อย รัวๆเลยอ่ะอันนี้คือที่หน้าปัจจุบันนะแต่ว่ายิ่งเราตัวละครเรายิ่งโตไปเรื่อยๆใช่ไหมครับตัว เอ ที เค ของเราก็จะยิ่งเยอะขึ้นไปเรื่อยๆด้วยก็หมายความว่าไอ้ หนึ่งพันแปดร้อย ตอนนั้นก็จะยิ่งกระโดดขึ้นไปอีกนะครับเพราะงั้นดีมากๆเลยแล้วก็ damage มันทุกวิด้วยมันเป็น ดี พี มันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็น damage dot อะนะครับ damage over time ก็ใช้งานได้เลยก็จริงๆจริงๆ Frigg ผมแนะนำเซตสี่นี่แหละนะครับเป็นแบบนี้แต่คำถามคือเอาแล้วเรา Frigg ใส่ได้แค่เซตเดียวเหรอมันใส่เซตอื่นได้ไหม จริงๆแล้ว Frigg ใส่ได้ใส่ของของฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ ผมแนะนำเป็นตัวของซาเมีย สองชิ้นนะครับ เพราะว่าตัว Frigg เองเป็นตัวละคร DPS อยู่แล้วนะครับเขาทำ damage ได้อยู่แล้วเนาะเขาสามารถเก็บ stack ตัวของ Matrix ซาเมียได้อยู่แล้วนะครับ ก็ใส่เป็นซาเมียสองชิ้น แล้วก็อีก สอง ชิ้นใส่เป็นตัวของโครก็ได้นะครับทำให้เวลาเราติด cri ปุ๊บอ่าเราได้ในส่วนของเอ่อเขาเรียกอะไร cri damage เพิ่มเขาเราเราได้ในส่วนของ cri damage เพิ่มเติมด้วยนะครับ เวลา monster ที่เลือดน้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ลงไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ตอนช่วงต้นเกมอาจจะไม่ได้ดูดีอะไรมากหรอก เพราะว่าเพราะว่าช่วงต้นเกมเราติด cri ไม่ค่อยบ่อยเนาะค่า stat ค่า cri เราไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าเมื่อไหร่เราเข้าสู่ late game ปุ๊บ ซึ่งปกติแล้วเอ่อ flag สีทองเนี่ยไอตัว Matrix สีทองเนี่ยเราก็มักจะได้ช่วงการ late game อยู่แล้วใช่ไหมครับ กว่าจะฟาร์มกันได้มันก็สักพักหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ค่า cri ของเราก็เยอะพอแล้วนะครับ มันก็มีโอกาสในการติด critical damage ตรงนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะงั้นจริงๆ Frigg จะใส่เป็นอย่างนี้ก็ได้ครับ เป็นตัวของ สองอะไรนะสองซาเมียคู่สองโครก็ได้นะครับ แต่ว่าแนะนำสุดก็คงเป็นของของน้อง Frigg เองนี่แหละคือ สี่ ชิ้นนะครับ ก็ดูดีมากๆเลยเนาะนะครับ ส่วนสี่ดาว ส่วนสี่ดาวคงแนะนำตัวเป็นเอ่อ Frigg เป็นตัวละคร DPS เนาะสี่ดาวผมคงแนะนำเป็นโซเบกนะครับ ช่วยเพิ่มในจริงๆ ตัวละคร DPS หลายๆตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนาะใครจะเล่นตัวละครไหนเป็น DPS ผมแนะนำอันนี้นะครับ ก็คือเป็นใส่เป็นโซเบกไปเลย เขาได้ damage เพิ่มเติมเพิ่มเติม หกเปอร์เซ็นต์ stack ได้ สาม รอบก็คือ สูงสุดคือ stack อยู่ที่สิบ สิบแปด นั่นแหละนะครับอืมอะไรประมาณนั้น มาดูเรื่องทีมบ้างนะครับ จริงๆอ่าเวลาเราจัดทีมให้ให้ Frigg เนี่ยนะครับ เวลาเราเล่นเราเวลาเราจัดทีมให้ Frigg เนี่ย มันมีหลักการในการจัดอยู่นะครับ ก็คือถ้าเราสังเกตเรื่องของค่า stat ของ Frigg ใช่ไหมนะครับ เมื่อกี้เราคุยกันไปเบื้องต้นแล้วด้วยนะครับเอ่อค่าชาร์จเขาโอเคอยู่แล้วนะครับ ค่าชาร์จเขาโอเคประมาณหนึ่งอยู่แล้วเอ่อแต่ว่าค่าที่ตัว Frigg เขาจะมีปัญหาคือค่า shatter นะครับ ค่า shatter เขาต่ำกว่าอ่ากว่ากว่ามาตรฐานประมาณนึงนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ต่ำเยอะ แต่ว่าก็ใช้อาวุธประเภท shatter อื่นๆ มันจะดูดีกว่านะครับ เพราะงั้นจริงๆแล้วถ้าเราเล่นทีมของ Frigg เนี่ย ผมแนะนำว่าให้เราใส่อาวุธประเภท shatter เข้ามาช่วย หนึ่ง คนนะครับ แล้วก็อีกอาวุธหนึ่งนะครับ ควรจะต้องแล้วเราอีกอีกเงื่อนไขหนึ่งของการจัดทีมให้ Frigg ก็คือเราควรต้องหาอาวุธที่เน้น damage น้ำแข็งให้เยอะๆนะครับ เพราะว่าจะได้ใช้ตัวของอะไรนะ ใช้ตัวของไอ้ Frozen Domain น่ะไอ้ตัว passive ของ Frigg ได้เยอะขึ้นนะครับ เพราะงั้นก็คือประมาณนี้พยายามจัดทีมน้ำแข็งให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็พยายามแล้วก็ หนึ่งตัวในนั้นควรจะต้องมีตัวละครที่ช่วยในการ shatter ด้วย ซึ่งตัวละครที่ดีมากๆ ก็คือตัวของเมอริลนะครับเมอริลนี่ครบเครื่องเลยทั้งคู่เลยนะครับค่า shatter ตัวเองก็สูงด้วยใช่ไหมแล้วก็เป็นตัวละครน้ำแข็งด้วยนะครับเล่นกับ Frigg นี่คือดีมากๆ อีกตัวมันทำให้เวลาที่เราเล่นตัวของ Frigg คู่กับตัวของเมอริลอีกตัวหนึ่งใส่อะไรก็ได้แล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งคือเรามีตัวละครเจาะเกราะแล้วคือตัวของเมอริลใช่ไหมเรามีตัวละครที่ทำ DPS แล้วคือตัวของ Frigg ใช่ไหมครับอีกตัวหนึ่งใส่อะไรก็ได้แล้วนะครับ เราจะใส่เป็นตัวของโคโค่ก็ได้โคโค่ก็ดี เพราะว่าโคโค่ก็เป็นตัวละคร damage น้ำแข็งเนาะนะครับก็สามารถเล่นได้เล่นกับ Frigg ได้โอเคเหมือนกัน แล้วก็โคโค่ช่วยในเรื่องของการ heal ด้วย เพราะเพราะว่าตัวละครอย่างเอ่อเมอริลแล้วก็ตัวละครอย่างตัวของ Frigg มัน heal ไม่ได้ใช่ไหมนะครับการมีตัวโคโค่มาช่วยในเรื่องของการ heal มันก็ดีนะครับอ่ะแต่ว่าบางคนนะครับมีตัวของเมอร์เรล ซี หนึ่ง แล้วเมอร์ลิน ซี หนึ่ง เนี่ยช่วยในเรื่องของการ heal ด้วยประมาณหนึ่งเวลาที่เราเจาะเกราะมอนได้ใช่ไหมครับมันจะมีการ restore เรื่องของ เอช พี เปอร์เซ็นต์ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ก็ทำให้ตัวของเมอร์ริลไอตัวของทีมของเราได้เลือดเยอะขึ้นขึ้นมาด้วยนะครับเพราะงั้นบางทีเราเล่นตัวของ Frigg คู่กับเมอร์ริลเนี่ยบางทีมันก็ heal พอแล้วแหละทำให้อีกอาวุธชิ้นหนึ่งเราสามารถใส่ damage เพิ่มเติมได้ก็แนะนำเป็นตัวของซือบาสะนะครับ นี่แนะนำเป็นตัวของซือบาสะซือบาสะในทีมนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครมีตัวของ ซี หนึ่ง ด้วยจะยิ่งดีมากๆเลยเพราะว่ามันช่วย buff damage ให้เพื่อนร่วมทีมได้เราจะมีสองตัว buff ในทีมเลยนะครับก็คือตัวของ Frigg เองแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวของซือบาสะนะครับเออแล้วซือบาสะมีจุดเด่นในตึงจุดด้วยก็คือเรื่องของค่าชาร์จที่สูงนะครับมันทำให้โอเคเราจะมีตัวเจาะเกราะคือตัวของเอ่อซาเมียเนาะแล้วก็ถ้าใครมีกลุ่มดาวหนึ่งมันจะมีเรื่องของการ heal ขึ้นมาด้วยนะครับก็คือตัวไม่ใช่ซาเมียสิตัวของเมอริลนะครับตัวเมอริลเองจะเจาะเกราะได้ดีด้วยแล้วก็มีเรื่องของการ heal ด้วยอีกทั้งเรายังเออเรายังสามารถเก็บเรื่องของ energy เก็บเรื่องของไม้ตายได้จากตัวของซือบาสะแล้วใครที่มีกลุ่มดาวหนึ่งก็ buff เพื่อนร่วมทีมได้อีกด้วยทีนี้พอเราเล่นสองตัวละครนี้ครบเครื่องหมดแล้วเราได้เราเจาะเกราะมอนและเราเก็บ ulti เรียบร้อยแล้วเราก็สามารถเอาตัวของ Frigg ซัดเต็มให้ได้เต็มที่เลยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะงั้นเป็นอีกหนึ่ง combo ที่ค่อนข้างดูดีมากๆเลยเอ่อทีนี้อ่ะใครไม่มีเมอริลเล่นยังไงดีใช่ไหมครับก็หาตัวละคร shatter อื่นๆใช่ไหมครับเอ่อเป็นตัวของคิงก็ได้คิงก็ดีในแง่ที่ว่ามันไปเล่นคู่กับตัวของ Frigg แล้วมันได้สันพ้องโจมตีเห็นปะมันได้ในส่วนของสันพ้อง ดี พี เอส เหมือนเหมือนกันมันเป็นสีแดงเหมือนกันใช่ไหมครับมันก็ได้สันพ้อง ดี พี เอส เหมือนกัน แล้วก็อีกอีกอาวุธหนึ่งอ่าแล้วก็คิงก็ดีเนาะนะครับแล้วก็อีกอาวุธหนึ่งที่ช่วยในการ shatter ได้ก็จะเป็นในส่วนของอ่าชิโร่นะครับชิโร่ก็จะเออเจาะเกราะดีเหมือนกันค่า shatter เขาก็อยู่ที่สิบเหมือนกันเนาะก็ใช้งานได้โอเคเหมือนกันอีกคนหนึ่งก็ได้ก็เป็นอูมาก็ได้นะครับจะจะเล่นเป็นตัวของอูมาเป็นตัวเจาะเกราะก็ได้เช่นกันเพราะงั้นใช้อะไรก็ได้ขอแค่ว่ามี stat ในการเจาะเกราะที่สูงนะครับแล้วก็อีกอาวุธชิ้นหนึ่งก็ผมก็แนะนำเป็นอาวุธที่ก็อย่างที่บอกแหละว่ามันขาดเงื่อนไขในเรื่องของการในเรื่องของ damage น้ำแข็งไปใช่ปะนะครับเราก็ควรหาตัวละครที่มันมี damage น้ำแข็งเยอะๆไปใช่ไหมครับเอ่อจะเป็นตัวของอาวุธสี่ดาวก็อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับเป็นตัวของคอนน้องคอนน้ำแข็งอยู่ไหนวะ เออเนี่ยน้องคอนน้ำแข็งก็ได้นะนะครับตัวน้องคอนน้ำแข็งก็ไม่ได้แย่เลยเออจะเอามาใช้งานก็ได้หรือจะเป็นตัวของเอ่อโคโค่ก็ได้เพราะบางทีบางทีตัวละครที่เราเล่นเอ่อที่พูดถึงมันเมื่อเมื่อสักครู่นี้มันไม่ค่อยมี heal เป็นหลักเลยเนาะนะครับก็อาจจะใช้เป็นตัวโคโค่ได้เช่นกันก็แล้วแต่เราจะจัดทีมเลยครับเอาประมาณนี้ละกันจำไว้ว่าในทีมของตัว Frigg เองควรจะต้องมีสองเงื่อนไขหนึ่งคือพยายามทำให้ตัวละครน้ำแข็งในทีมเยอะๆนะครับมี Frigg คู่กับตัวละครน้ำแข็งอย่างน้อยอีกสักตัวหนึ่งนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือแล้วก็โดยที่ในทีมนั้นอ่ะในหนึ่งในหนึ่งคนมันจะต้องมีคนที่เป็นตัวละคร shatter สักตัวหนึ่งตัวที่เหมาะสมที่สุดคือเมอริลเพราะว่าตัวละครนี้เป็นตัวละคร damage น้ำแข็งด้วยมันก็ combo กับ Frigg ได้ดีนะครับแต่ถ้าไม่มีเมอริลก็ใช้ตัวละครอื่นๆไปเช่นเอ่อ คิงก็ได้อะไรเงี้ยนะครับหรือว่าจะเป็นตัวอื่นๆก็ได้เช่นกันเพราะงั้นก็ตามนั้นนะครับ อ่าเวลาทำทีมให้ Frigg ก็จะประมาณนี้นะครับ